ให้ไปพักไข่จ้ะทุกคน โอ้ ปีกยังบักหนาๆ พุ้น พักไข่เนาะ ได้ได้ โอ้ย ไข่สิเป็นไข่จากห้างหมดเลย แบ่งคนละครึ่ง สิเอาขึ้นให้อยู่เทิงตัวหนึ่งนะ โอ้ย ทุกคน ก็ได้บอกเนาะ ทั้งไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่นำด้วยจ้ะ พักให้อีแม่ จะมาลวดลายกันก็ได้ ฝนเนาะ โอ้ย แมวก็ฮ้องงาวงาว นี่จ้ะ ย่านถืกฝนก็สิประมาณนี้เนาะ 80 ล้านดวงใจ ขอบคุณค่ะ แค่นี้ฝนก็บ่ห้ำเลยเนาะ นางอยากออกก็นางออกมาเบื้องนี้ บัดทีนี้ ใกล้คลอดแล้วเนาะทุกคน โอ้ย ว่าสิเอาเสื่อมาให้ฮอง มาให้นางกัดเนาะ จะคลอดลูกจ้าทุกคน ย่านแต่ออกมื้อแลงนี่ ใกล้คลอดเนาะ มาจอบเบิ่งเนาะ ย่านคลอดก่อนกำหนด <laughs> ติแมว เฮ้ย นอนสะเวิน หาหมูเถิกแม่บ่มาไว้นี่ เฮ้ย เอาหมูเถิกไว้นำกันเบิด แน่จุ่มกัน บ่ หมูเถิกเอ้ย ว่าแต่จะหมูแม่ เฮ้ย ถ้าทรายโทนเอ้ย ทรายโทนของอีแม่ สบายดีจ้า 74 ล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะ ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่เขามาให้กำลังใจเนาะ จ้า นอน ว่าแต่แม่นอนมันดูดนมปุ๊บโลดเนาะ เว้ย แม่ต้องยืนสิแม่น นี่จ้ะ ว้าย บ่เห็นหุง 78 ล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะ ขอบใจหลายๆ เด้อ